เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการเฉลยเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยุทธชุดที่หนึ่งกันค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันที่ข้อ สามสิบห้า กันเลยค่ะ ข้อ สามสิบห้า นะคะ โจทย์ถามว่าในสภาวะที่ไตทำงานปกติ หากสาร A ไม่ถูกดูดกลับ และไม่หลั่งออกมาโดยไต ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับสาร A ช้อยหนึ่ง สาร A มีความเข้มข้นเท่ากับศูนย์ในปัสสาวะ ช้อยสอง สาร A มีความเข้มข้นในปัสสาวะเท่ากับในน้ำกรอง ช้อยสาม สาร A มีความเข้มข้นในปัสสาวะต่ำกว่าในน้ำกรอง ช้อยสี่ สาร A มีความเข้มข้นในปัสสาวะสูงกว่าในน้ำกรอง และช้อยห้า สาร A จะเป็นน้ำจึงทำให้ปัสสาวะมากกว่าปกติ สำหรับข้อ สามสิบห้า นี้เนี่ยมันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการเรื่อง เรื่องการกรองของเสียที่ไตนั่นเอง ดังนั้นการที่จะทำโจทย์ข้อนี้ได้น้องๆต้องรู้จักเกี่ยวกับการกรองของเสียที่ไตก่อน ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเกี่ยวกับเรื่อง การกรองของเสียที่ไตนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะ วาดเป็นแผนผังการกรองของเสียที่ไตมา แล้วจะอธิบายให้น้องๆดู ให้น้องๆฟังให้มันเข้าใจง่ายนะคะ อ่ะ มาดูกันเลย เดี๋ยวพี่เนี่ยจะชี้ให้ดูเป็นส่วนๆว่าแต่ละส่วนเนี่ยคืออะไรทำหน้าที่อะไรยังไง เอ่อ อันดับแรกนะคะคือ สารต่างๆที่มันจะกลายเป็นปัสสาวะเนี่ย มันจะถูกนำเข้ามาโดยเส้นเลือดเข้ามาที่ เอ่อ หน่วยไตละ อ่ะ โดย สิ่งที่มันจะเจอเป็นสิ่งแรกคือ เจ้าก้อนสีดำขยุกขยุยตรงนี้ที่เรียกว่าโกลเมอรูลัส โกลโม โกลเมอรูลัสเนี่ย มันจะเป็น เป็นเส้นเลือดที่รวมตัวจับตัวขยุกขยุยกันเป็นก้อนๆ อ่ะ เพื่อทำหน้าที่ในการ กรอง กรองของเหลวอ่ะโดยสิ่งที่เป็นตะแกรงในการกรองของเหลวเนี่ยเรียกว่าโบแมนแคปซูลซึ่งอยู่ติดกับโกลเมอรูลัสนั่นเองโบแมนแคปซูลเนี่ยก็คือบริเวณตรงนี้สีฟ้าๆที่พี่แรงเงาไว้อ่ะแล้ว ของเหลวที่มันจะถูกกรองโดยโบแมนแคปซูลเนี่ย มันจะมีสารประเภทไหนที่มันผ่านตะแกรงโบแมนแคปซูลไปได้แล้วสารประเภทไหนผ่านตะแกรงโบแมนแคปซูลไปไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับสารที่จะผ่านตะแกรงโบแมนแคปซูลไปได้นะคะก็ต้องเป็นสารที่มีโมเลกุลเล็กๆอย่างเช่น น้ำ กลูโคส แร่ธาตุ แล้วก็ nitrogenous waste หรือว่าของเสียไนโตรเจนอย่างเช่นพวกแอมโมเนียยูเรียกรดยูริกอะไรประมาณนี้ ส่วนสารที่ไม่สามารถผ่านตะแกรงโบแมนแคปซูลไปได้เนี่ย ก็คือสารที่มีโมเลกุลใหญ่ๆอย่างเช่น เม็ดเลือด แล้วก็โปรตีนขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราไปตรวจปัสสาวะเนี่ยแล้วเราพบเม็ดเลือดและโปรตีนในปัสสาวะของเราก็สรุปได้เลยว่าโบแมนแคปซูลของ ของเราเนี่ยมันมีความผิดปกติละอ่ะประมาณนี้ หลังจากนั้นพอสารเนี่ยถูกกรองผ่านโบแมนแคปซูลปุ๊บมันจะเข้าไปสู่ อ่าส่วนนี้ ที่เรียกว่าท่อขดส่วนต้นค่ะ ท่อขดส่วนต้นเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า proximal convoluted tubule แล้วท่อขดส่วนต้น มีหน้าที่ทำอะไรท่อขดส่วนต้นนะคะจะมีหน้าที่ในการดูดกลับสารที่เป็นประโยชน์แล้วก็หลั่งสารที่เป็นของเสียเพิ่มเข้าไปนั่นเอง แล้วสารอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์อย่างเช่น น้ำ กลูโคส เกลือแร่ โพแทสเซียมไอออน กรดอะมิโน อ่ะสารพวกนี้เนี่ยจะถูกดูดกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งโดยท่อขดส่วนต้น แล้วท่อขดส่วนต้นจะหลั่งอะไร จะหลั่งสารที่เป็นของเสียเพิ่มเข้าไปอย่างเช่นพวก แอมโมเนีย แล้วก็ไฮโดรเจนไอออนประมาณนี้ค่ะอ่ะ หลังจากนั้น พอเข้าไปท่อขดส่วนต้นปุ๊บจะผ่านเข้าไปสู่ท่อที่เป็นรูปตัว U อ่ะตรงนี้ซึ่งท่อที่เป็นรูปตัว U เนี้ยมีชื่อเรียกว่า Loop of Henle นั่นเอง อ่ะ น้องๆจะสังเกตว่า Loop of Henle เนี่ยจะมีขาลงกับขาขึ้นใช่ไหมคะ ซึ่งขาลงกับขาขึ้นของ Loop of Henle เนี่ย จะทำหน้าที่ในการดูดกลับสารแตกต่างกัน โดยขาลงเนี่ยจะดูดกลับ น้ำนั่นเอง ส่วนขาขึ้นของ Loop of Henle ตรงนี้จะทำหน้าที่ในการดูดกลับเกลือแร่นะคะ อ่ะ พอสารผ่าน Loop of Henle ไปปุ๊บ ก็จะเข้าสู่บริเวณตรงนี้ อ่า กรอบสีเขียว เรียกว่า ท่อขดส่วนปลาย ขออภัยค่ะพี่เขียนผิด ท่อขดส่วนปลายหรือว่าเรียกภาษาอังกฤษว่า distal convoluted tubule อ่ะ ซึ่งท่อขดส่วนปลายหรือ distal convoluted tubule เนี่ย ก็ทำหน้าที่ในการดูดกลับแล้วก็ หลั่งสารคล้ายๆกับท่อขดส่วนต้นเลย แต่ว่า สารที่มันจะดูดกลับและหลั่งออกมาเนี่ยจะแตกต่างกัน โดยท่อขดส่วนปลายจะดูดกลับ เกลือแร่ น้ำ แล้วก็ ไฮโดรเจนคาร์บอเนต และจะหลั่ง ไฮโดรเจนไอออนและโพแทสเซียมไอออนเข้ามาเพิ่มนั่นเอง ต่อมาพอผ่านท่อขดส่วนปลายปุ๊บ มันจะไปรวมกันที่ ท่อรวมปัสสาวะค่ะ คือตอนนี้มันก็ใกล้ที่จะกลายเป็นปัสสาวะแล้ว อ่ะ ของเหลวต่างๆมารวมกันที่ท่อรวมปัสสาวะ หรือที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า collecting duct อ่ะ โดยท่อรวมปัสสาวะเนี่ย จะทำหน้าที่ในการดูดกลับสารที่เป็นประโยชน์เป็นครั้งสุดท้ายก็คือ ดูดกลับน้ำ ดูดกลับเกลือแร่ แล้วก็ดูดกลับยูเรียนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้ก็ เป็นขั้นตอนการกรองของเสียที่ไตนะคะ โดยภาพรวมเรามาทบทวนกันอีกทีก็คือ เริ่มจากการกรองที่โบแมนแคปซูล โดยสารที่ผ่านการกรองได้เนี่ยจะต้องเป็นสารโมเลกุลเล็ก อย่างเช่น น้ำ กลูโคส แร่ธาตุ ไนโตรจีนัสเวส และสารที่ไม่สามารถผ่านการกรองไปได้ก็คือสารที่มีโมเลกุลใหญ่ๆ อย่างเช่น เม็ดเลือด โปรตีน พวกนี้ อ่ะ ต่อมาผ่านการกรองไปแล้วก็จะเข้าสู่ท่อขดส่วนต้น ซึ่งจะมีการดูดกลับสารที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นน้ำ กลูโคส เกลือแร่ โพแทสเซียมไอออน และกรดอะมิโน และจะมีการหลั่งสารเพิ่มออกมาอย่างเช่นแอมโมเนีย และไฮโดรเจนไอออน ต่อมาเข้าสู่หลอดรูปตัว U หรือ Loop of Henle ซึ่งขาลงเนี่ยจะมีการดูดกลับน้ำ ส่วนขาขึ้นจะดูดกลับเกลือแร่ และต่อมาจะเข้าสู่ท่อขดส่วนปลาย ซึ่งจะมีการดูดกลับเกลือแร่ น้ำ ไฮโดรเจนคาร์บอเนต และมีการหลั่งสารเพิ่มออกมาคือ หลั่งไฮโดรเจนไอออน และโพแทสเซียมไอออน และสุดท้ายแล้ว ของเหลวทั้งหมดเนี่ยจะถูกมารวมกันที่ท่อรวมปัสสาวะหรือ collecting duct ซึ่งจะมีการดูดกลับน้ำ เกลือแร่และยูเรียนั่นเองค่ะอ่ะ ตอนนี้เนี่ยน้องๆรู้จักการกรองของเสียที่ไตกันไปแล้ว เราย้อนกลับไปดูโจทย์กันนิดนึง โจทย์เขาถามว่าในสภาวะที่ไตทำงานปกติเนี่ย หากสาร A มันไม่ถูกดูดกลับ และไม่ถูกหลั่งออกมาเพิ่มโดยไตเนี่ย แล้วข้อใดจะเกี่ยวข้องกับสาร A ถูกต้องกับสาร A อ่ะ ให้น้องๆสังเกตนิดนึง ปกติเนี่ย สารที่ผ่านท่อขดส่วนต้น Loop of Henle หรือว่าท่อขดส่วนปลายเนี่ย จะมีการดูดกลับสารบางอย่างกลับเข้าไป และจะมีการหลั่งสารบางอย่างเพิ่มเข้ามาใช่ไหมคะ อ่ะ แต่โจทย์เนี่ยเขาบอกว่าสาร A เนี่ย มันไม่มีการดูดกลับและไม่มีการหลั่งออกมาเพิ่ม นั่นหมายความว่าอะไร พอสาร A เนี่ยผ่านการกรองโดยโบแมนแคปซูลมาปุ๊บ ผ่านเข้าสู่ท่อขดส่วนต้น อ่ะ แต่ว่ามันไม่มีการดูดกลับ ไม่มีการหลั่งเพิ่มนะ แสดงว่าที่ตรงเนี้ยสาร A ยังมีความเข้มข้นเท่าเดิม อ่ะ และผ่านเข้าสู่ Loop of Henle อีก ซึ่ง ในกระบวนการนี้สาร A ก็ไม่ถูกดูดกลับ หรือไม่ถูกหลั่งออกมาเพิ่มอีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นพอถึงตรงนี้สาร A ก็มีความเข้มข้นเท่าเดิมอยู่ อ่ะ และ ไปจนถึงท่อขดส่วนปลาย สาร A ก็ไม่มีการดูดกลับหรือหลั่งออกมาเพิ่มอีก ดังนั้นตรงนี้สาร A ก็ยังมีความเข้มข้นเท่าเดิมอีกเช่นเดียวกัน จนมาถึงในท่อรวม ท่อรวมปัสสาวะ สาร A ก็ไม่มีการถูกดูดกลับหรือหลั่งออกมาเพิ่ม ดังนั้น จนถึง ท่อรวมปัสสาวะกลายเป็นปัสสาวะเลยเนี่ย สาร A จะมีความเข้มข้นเท่าเดิมถูกไหมคะ เข้มข้นเท่าเดิมเนี่ยหมายถึงเข้มข้นเท่าไหน หมายถึง เข้มข้นเท่ากับ เอ่อของเหลวของสาร A เนี่ยที่ถูกกรองออกมาจากโบแมนแคปซูลเลยอ่ะ ซึ่งการที่สาร A มีความเข้มข้นเท่าเดิมเนี่ยมันตรงกับข้อไหนเอ่ยมาดูกัน ข้อหนึ่งเขาบอกว่า สาร A มีความเข้มข้นเท่ากับศูนย์ในปัสสาวะ สาร A เนี่ยมีความเข้มข้นเท่าเดิม หมายความว่ามันมีความเข้มข้นอยู่ มันไม่ใช่หมายความว่าเข้มข้นเป็นศูนย์หรือไม่มีความเข้มข้นเลย ดังนั้นข้อหนึ่งเนี่ยก็เลยผิดอ่ะสาร A มันต้องมีความเข้มข้นอยู่แล้ว มันไม่เท่ากับศูนย์แน่นอน ต่อมามาดูช้อยข้อสองเขาบอกว่าสาร A มีความเข้มข้นในปัสสาวะเท่ากับในน้ำกรอง น้ำกรองเนี่ยหมายถึงว่าของเหลวที่ถูกกรองผ่านโบแมนแคปซูลนะคะอ่ะซึ่งมันก็ถูกต้องเพราะว่าเราโน้ตไว้ว่าสาร A เนี่ยจะมีความเข้มข้นเท่าเดิม เท่ากับตอนที่กรองออกมาจากโบแมนแคปซูลเลย ดังนั้นข้อสองเนี่ยถูกต้อง ส่วนข้อสามและข้อสี่เขาบอกว่าสาร A เนี่ยจะมีความเข้มข้นในปัสสาวะต่ำกว่าในน้ำกรอง ข้อสี่บอกว่ามีความเข้มข้นสูงกว่าในน้ำกรอง ซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องเพราะเราโน้ตไว้ว่าสาร A จะมีความเข้มข้นเท่าเดิมเท่ากับในน้ำกรองที่กรองออกมาจากโบแมนแคปซูล อ่ะ ต่อมาเขาบอกว่าสาร A จะเป็นน้ำจึงทำให้ปัสสาวะมากกว่าปกติ คือเราไม่สามารถบอกได้ว่าสาร A เนี่ยเป็นน้ำหรือว่าเป็นสารอื่นๆ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าสาร A มันเป็นน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยมันจะถูกดูดกลับ ในทุกๆ ทุกๆส่วนของการกรองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นท่อขดส่วนต้น Loop of Henle หรือว่าท่อขดส่วนปลาย น้องๆจะสังเกตว่าน้ำเนี่ยมันถูกดูดกลับตลอดเลย แต่โจทย์เขาบอกว่าสาร A มันไม่ถูกดูดกลับ นั่นหมายความว่าสาร A เนี่ยมันไม่ใช่น้ำแน่นอน ดังนั้นข้อ ห้า จึงไม่ถูกต้องนะคะ และจากการพิจารณา choice ทั้งห้า choice เนี่ย เราจะได้ว่า choice ที่ถูกต้องที่สุดก็คือ choice ข้อ สอง นั่นเองค่ะ อ่าแต่ก่อนจะจบข้อ สามสิบห้า ไป พี่ขอทบทวนความรู้ที่ต้องใช้ในการทำโจทย์ข้อนี้กันอีกนิดนึง ก็คือโจทย์ข้อนี้ keyword คือการกรองของเสียที่ไตถูกไหมคะ ดังนั้นน้องๆเนี่ยต้องรู้คร่าวๆก่อนว่าการกรองของเสียที่ไตเนี่ยมันจะมีการดูดกลับสารบางอย่าง หรือหลั่งสารบางอย่างนะ จริงๆเนี่ยน้องๆรู้แค่นี้น้องๆก็มาพิจารณาได้แล้วว่า ถ้าสาร A เนี่ยมันไม่ถูกดูดกลับไม่ถูกหลั่งออกมาเพิ่ม แล้วสาร A มันจะมีความเข้มข้นมากน้อยยังไง อ่ะ เท่านี้ก็สามารถพิจารณาคำตอบในข้อ สามสิบห้า ได้แล้วค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำนึง